เอาว่าดีว่าดีก็ทุกคนเลย
ครับผมวันนี้ก็
โอ้มาคำมาหมด
มันก็ฟื้นได้
มามันร้อนพ่อ
เลยขึ้นไปเฮียน
อากาศมันร้อนถ่ายไม่ได้
มานั่งวิ่นมื้อเช้านี่ก็ได้
ขึ้นไปเฮียนหมด เบิ่งข่าวก็น่า
ครับ
เป็นจั่งใดเลขเฮา
ว่าเรียกคุณบ่หลบนี่หรอกซื้อตัวเก่าละ
FC มักเลขดับอีพ่อเอาอยู่ว่าซั่น มันดับตัวใดงวดนี่มันสิบ่มาตัวใดพ่อ
เรียกดับดิ โอ้ย เบิ่งนะเบิ่งกัน มัน
งวดนี้มีความมั่นใจว่าพ่องวดนี้เนี่ยถืออีกบ้างงวดนี้เนี่ย
เลข8เลข8เลข 8เลข 3เลข2
ดับพ่อตัวใด
3 2 6มันมี6บ่ล่ะมี6กับหยัง6กับ7แม่น เด็กแม่น6อยู่บ่เด็กมันมา6บ่แม่นนะเด็ก มันสิบ่ตายขึ้นมันเลข6บ่มานะเลข6บ่แม่นบ่แม่นเลข6ดอก มันอันนั้นอยู่เพราะว่าเลข5ตัวมันมี6อยู่แต่ว่าคิดว่ามันบ่แม่นดอก เลข5ตัวมันมี6อยู่แต่ว่ามันคิดว่ามันสิบ่แม่น มันต้องเป็นเลข4เนี่ยเลขมันก็สิ
หกสิมาบ่
บ่แม่นดอกเลข6บ่
ดับหกบ่พ่อ
นั่นบ่มาอยู่เลข6บ่มา
63มันสิคืนมาอีกบ่ล่ะ
บ่จ้าง
มาได้บ่
บ่แม่น เลขตัว
ต้องซื้อติพ่อ
บ่แม่นดอกบ่แม่น
ตัวใดมาแท้
เลข 4แล้วสิมา
100%
สี่ยังพ่อ
เลขถ้ามันเป็นบ่เป็นถ้ามันเป็นเลขหลักหน่วยนี่มันสิเป็นหลักหน่วยได้เลข4นี่
ครับ
ถ้ามันมาอยู่ลงมาล่างปั๊บนี่มันเป็นหลักหน่วยทันทีเลย เลข4นี่ถ้ามันมาอยู่ล่างนี่เพราะว่ามันเคยเป็นเลขหลักหน่วย
จังไดก็มา
เพราะว่าจังได๋มันก็เป็นหลักหน่วยล่างอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันสิเป็นหลักหน่วยล่างอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเคยเป็น เพราะว่าเลขหลักหน่วยมันสิเคยสิบ่เคยผิดจักเที่ย
ครับ
เฮา มันสิกลับแต่ละปัดลงมาอยู่เป็นหลักสิบมันสิถูกอยู่แต่ว่าจังได๋เขาก็สร้างต่อครับบ่ อาเที่ยมันบ่แม่นมันสิตัวเจ้าของ ส่วนมากมันนี่
อืม
มันสิบ่ลงมาเป็นหลักสิบดอกเลข
ครับ
ถ้ามันเป็นมันก็เป็นหลักหน่วยปั๊บเลย แต่ว่าเฮาก็กลับหน่วยลง เพราะจังได๋มันก็เป็นเลข4อยู่แล้วนะเลขมัน
ปีนี้มาจักเปอร์เซ็นต์จ้า
นี่ เลข4นี่มันบ่หลุดมือดอก ให้คะแนนมันลดหลายกว่าหมู่ลดคันมันมาอยู่หมู่เนี่ย
สี่ยังพ่อ สี่ยังพ่อ
เลขนี่ถ้ามันบ่เป็น3 4นี่มันสิเป็น4หยังเลขมันบ่มีตัวแกม
สามสี่
สมมุติว่า ถ้าเฮาสิจับเอาเบิด แม่นว่า
ครับ
คันเฮาสิได้หลายตัว
จ้า
มันก็มีตัวใส่ เพราะว่ากันบูดกันเน่านี่มันก็มีสิทธิ์ แต่ว่าคิดว่าเลขมันบ่เป็น46ดอกบ่จังได๋มันก็บ่มาเห็นมาเป็น46เลขมันบ่แม่น
46บ่มา
เพราะว่าเลขมันมา0มันมา2มา4มา6มา9เลขมันบ่ออก46ดอกเลขจังได๋มันก็บ่ออก
แต่
เพราะ
อืม
ว่าเก้านี่สิมาได้บ่เก้า
ว่า เก้านี่มาได้มาก็มาอยู่เทิงแต่ว่าคันมาอยู่ล่างนี่บ่แม่น แต่เลขเก้ามาก็มาอยู่เทิงแต่ว่าเป็นเลขล่างนี่บ่เป็นเป็นจังได๋ก็บ่แม่นเลขล่างมันบ่ถูก ก็ว่าเพราะว่ามันสิบ่ถูกนี่มันมีหม้องไปหม้องมาอยู่
ครับ
มันมีที่เด็ดไปอยู่มันเป็นไปบ่ได้เด้ มันบ่ผิดง่ายปานใดดอก มันผิดยากผู้นี้เพราะว่า เลขมันมีตำแหน่งเฮาเฮ็ดอยู่นะมันจะมาออกได้จังได
ครับผม
นี่บ่เลขพ่อให้มา
นั่นแหละครับของพ่อทั้งสามตัวทั้งสองตัวแหละครับเนี่ย
แม่นแม่นแม่น
ครับเลขพ่อแหละครับ ถูกว่าพ่อ
ถือคันถือมันถือมันเลขเพราะว่าเลขมันถือคู่นี่แหละคันมันออกนำกันได้
43นี่ป่ะ
มันจะออกที่3 3 4นี่แหละแต่ว่าคิดว่าเลขที่มันเป็นหลักหน่วยนี่ที่เขายังมั่นใจมันเป็นหลักหน่วยอยู่แต่ว่าเขาอยากให้ขับวงเซื่อๆ ให้ลางเสียมันปีนออกมันสิบ่ได้แต่ว่าเลขซุมนี้มันบ่มีปัญหาดอก
อ๋อ ครับ
พ่อฝันดีบ่ตั้งแต่เสี่ยงเลข
มัน ฝันบ่คงที่ดอกมันบ่แม่นดอกความฝันเนาะ มันบ่แม่น คือเลขนี่มันสิเป็นที่ก็ว่าเลขมันสิบ่ออก จังสิพอเลขแถวใต้มันมีต่างหาก เห็นว่าล่ะ เลขแถวใต้มันมี1มี3มี5มี7มี8จังซี่
ครับ
เมื่อเลขอยู่นี่มันมี10ตัว ถ้าเฮาไล่แล้วมันสิเป็น1 2 3 4 5คือเก่าเลข6 7 8 9คือเลขมันครบจำนวน10ตัว
อืม
แม่นว่าล่ะ
อืม
เลขจังไดมันก็ติดอยู่แล้ว1 2 3 4จังไดก็ติดอยู่นำวันนะครับเลขอยู่ล่างนะ
ครับ
เพราะว่าเลขอยู่ล่างนี่มันสิบ่หนีจากนั้นจักเที่ย
อืม
แม่นจังไดก็ช่าง2 3 4จังไดก็ติดอยู่นั่นครับเลขติดบ่หลุดมือจักเที่ยแม่นบ่ล่ะ
สองสามสี่เลขวิ่งบ่
ผู้ใดสิเคยเบิ่งผู้ใดสิเคยรู้จักไว้ดอกเลข มันจะออกหลักนั่นมันจะออก51 50 52 23 24อยู่นั่นแหละเลขมันจะวนออกนี่แหละ
ครับ
มันจะวนออกอยู่นั่นนะ พอคนตำแหน่งคนสิบ่เข้าใจบางทีมันก็บ่รู้
อืม
นี่ละมันเป็นลักษณะนี้ล่ะ
มันสิมีเพิ่มอีกบ่พ่อ
เลขมีเพิ่มนี่ถ้ามันเป็นเลขบนนี่คิดว่า แต่ว่าคันเราสิจับอยู่นั่น เลขอยู่นั่นคันมันเป็นบนมันสิเป็น9กับ7แต่ว่าถ้าอยู่7อันนี้ก็บ่ทันดอกมันถูกเก่าบ่ได้ เลขถ้าเราได้เพิ่มมาปั๊บมันสิเป็นเลข มันจะเป็น09 19ของเสียละเลขบ่เกินนี้
09กับ19
ถ้าเฮาซื้อเบิดมันมี06 07 08 09แต่ว่าเลข6จังไดมันก็บ่มาดอกเดี๋ยวของเราบ่มามันจะได้บ่มาเลข6บ่มาดอก
มีเพิ่มคือตัวไหนพ่อ
มาผมนี่คือยัง09
09กับ19บ่พ่อ
09กับ19เลข
ล่างใช่ไหมครับ
บ่เลขบนนี่บ่ได้เกี่ยวดิแต่ว่าเลขล่างมันบ่หนี4ดอกเลขจังไดมันก็บ่หนี4อยู่แล้ว
บน 09กับ19แต่ว่า 6 นี่ไม่มี
ลองเบิ่งหาเทียมันเป็นไปได้หาเทียมันเป็นไปได้พ่อก็คิดว่ามันเป็นไปได้ซ้ำนั้น
อืม
คือเลขอยู่ท้ายหมู่นี่6 7 8 9มันสิติดบนตัวนึงอยู่แล้วนะ
อืม
ครับ
มันสิมีตำแหน่งมันบ่คือเลขล่างนี่เลขล่างนี่มันมีตำแหน่งจับด้วยกันนี่
อืม
แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
เลขล่างมันบ่ผิดจังไดมันก็บ่ผิดเลยเลขล่าง
ครับ
เลขมันหลุดมือดอกเลข4จังไดมันก็ติดอยู่แล้ว ติดด้วยนะครับเลข4หนีบ่รอดมือ
อืมนี่บ่รอด มันสิมาบนหรือล่างล่ะพ่อ
มันเป็นเลขล่างเลข4มันบ่เป็นบนดอกจังไดมันก็เป็นเลขล่างด้วยนะครับ มันจะเป็นหลักหน่วยพร้อมที่ใดบุล่ะมันเคยเป็น
มันเคยมาเนาะ
เมื่อวานนี้ เขาก็เว้าอยู่นั่นล่ะว่าอยู่ไปเล่นน้ำหมู่
เออเขาโซจั่งใดเสี่ยว
เมื่อวานหัวก่อน เขาก็ แนวเขาก็เว้าของเขาเนาะเขาก็ว่า อัน พอเลยว่าจังซี่ ของสิถ้าเบิดกูหูคน คันสิปล่อยไปบ่มักก็จำเป็นเด้อซั่นดอก
อืม
ครับ
ก็ท่าน ถ้าความมั่นใจมัน ถ้าเลขนี่ที่จับให้ตัวเดียวจับเลข4ให้อยู่ไสก็ช่างไม่วางสินะ
เออ
ถ้าบ่มี4นี่มาดวลกันข้างทางอะไรเด้อ กล้าบ่
แสดงว่ามั่นใจ4เลยว่าพ่อเนาะ
กูนี่มั่นใจเลข4ตัวเดียวอยู่ไสก็ได้เลยวางสิ ฮอดมือเลขกันออกคือกัน ถ้าเลขอยู่นั่นคันบ่มี4นั่น ถือขวานมาเลยถือขวานมาหากูเลย
ทุบหำบ่พ่อ
กูจะตีเลยเนาะกูก็บ่ได้ว่าคือกูทำท่าที่ผิดถ้ามีเลขที่นี่กูตีสู้ดิ
เออ
สู้กล้าเลี้ยงเขากูว่าอะไรเนาะ
เออบอกกับเสี่ยว
กูเลยว่า บ่หมู่กันอ้ายชายก็มีแต่ว่า ผู้หนึ่งนี่นั่นว่า จะเป็นกับแกเด้อว่าซั่น
อืม
อืม
เลขแกแม่นเนี่ยเนาะ
ของเขาได้ตัวใด
เขาก็บ่ได้บอกว่าเขามาตัวใดหรอกเขาว่า ถ้ามันได้ตัวเดียวมานี่มันก็ถือ กูให้สู้ให้ถือจังได๋ก็ช่างกูจับเลขบ่ถือกูจับคู่บ่ถือคือเลขกูนี่มาอยู่แล้ว
อืม
ของกูนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์เลยคือว่าเลขหลักหน่วยมัน
อื
ไปยังสิบ่อยู่แล้วว่าจังซี่สู้จะได้สู้ซื้อเอาว่าจังซี่นะ
ม
บ่จงที่หาคนนี่จะกล้าตีกูผู้ละบาทบ่เลยว่าเอาค้อนตีกันก็ได้
นี่เป็นแนวทางเลยครับเด้อ
แล้วพอเขาบอกจังซี่ละเขาว่าบ่เอาบ่เอา
บอกเขาถือค้อนมาโลดติพ่อคันบ่ออก
ถ้ากูมีที่กูตีสู้นี่ กูบ่ได้เรียกผู้ใหญ่บ้านทางท้องนี่กูนำอยู่นี่กูนี่เป็นผู้
เออ